สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Mind Chanel นะคะ วันนี้นะคะ Mind มีมาปล่อยทั้งหมด 5 เล่มนะคะ เป็นงานไม่มีฝักนะคะลูกค้า ฝากพี่ๆที่เข้ามานะคะ กดไลค์กดติดตามได้นะคะ <coughs> มาเล่มที่ 1 เลยนะคะ เล่มที่ 1 นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ เล่มที่ 1 นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.4 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด 7 นิ้วนะคะ ด้ามนะคะอยู่ที่ 5 นิ้วสนาเล่มนี้อยู่ที่ 5 มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ ปล่อยให้แล้วนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ งานไม่มีฝัก เล่มที่ 2 นะคะ เล่มที่ 2 นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวนะคะ ไม่มีฝักเหมือนกันนะคะ เล่มที่ 2 นะคะ กว้างอยู่ที่ 1.7 นะคะ ยาวสุดใบมีด 8 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะคะสันหนาเล่มนี้อยู่ที่ 5 มิล เล่มนี้นะคะ ปล่อยให้เลย 1,000 บาทถ้วนเหมือนกันนะคะ ต่อไปเล่มที่ 3 นะคะ เล่มที่ 3 นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เป็นงานกระจกนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ได้เช็ดนะคะ ทาน้ำมันกันสนิมไว้ให้นะคะ เล่มที่ 3 นะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ 1.5 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด 8 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5.6 นะคะ สนาเล่มนี้นะคะ อยู่ที่ 6 มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ 1,590 บาทนะคะ น้องไม่มีฝักนะคะ เล่มที่ 3 นะคะ ต่อไปเล่มที่ 4 นะคะ ต่อไปเล่มที่ 4 นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวนะคะ กึ่งทิ้งผิวไฟนะคะ เล่มที่ 4 นะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ 2.2 นิ้วยาวสุดใบมีด 11 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5.4 นะคะ สนาเล่มนี้อยู่ที่ 6 มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ 1,290 บาทนะคะ 1,290 บาทนะคะ เล่มที่ 4 นะคะ ต่อไปเล่มที่ 5 นะคะ เล่มที่ 5 นะคะ งานขัดขาวหมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เล่มนี้เคยเอาลงไปแล้วนะคะ เล่มที่ 5 นะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด 11.5 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5.4 เหมือนกันนะคะ สนาเล่มนี้ 6 มิลนะคะ เล่มนี้ปล่อยให้เลยนะคะ 1,290 บาทเหมือนกันนะคะ น้องไม่มีฝักนะคะ สนใจแคปได้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจเล่มไหนนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ